หากคุณจะเช่าบ้านสักหลัง คุณจะแน่ใจได้อย่างไรว่าบ้านที่คุณต้องการจะเช่า มันเคยผ่านเรื่องอะไรมาหรือเปล่า สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับบ้านเช่ามาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเช่นเดิม คนที่สนใจจะเช่าบ้านอยู่ หรือคนที่เช่าบ้านอยู่แล้ว คุณจะแน่ใจได้ยังไงว่าบ้านที่คุณอยู่มันมีอะไรหรือเปล่า เรื่องนี้ก็เช่นกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านเช่าหลังหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดสกลนครครับ ส่วนบ้านหลังนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง ก่อนที่จะไปฟังกัน ยังไงรบกวนทุกท่านช่วยกด Subscribe ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มนักจัดรายการวิทยุกลุ่มหนึ่งครับ กลุ่มนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสามคน สามคนนี้ก็จะประกอบไปด้วยคุณแพท ซึ่งเป็นคนที่ถ่ายทอดให้ฟัง อีกสองคนก็คือคุณหน่อย แล้วก็คุณเอครับ เรื่องราวนี้มันเริ่มต้นก็คือว่า ทั้งสามคนเนี่ยเป็นนักจัดรายการวิทยุในจังหวัดสกลนคร อยู่มาวันหนึ่งทางหัวหน้าฝ่ายเนี่ยก็เหมือนกับว่าต้องการจะให้ทั้งสามคนเนี่ยย้ายมาอยู่ใกล้สถานีจะได้ทำงานสะดวกนะครับ ก็เลยหาบ้านเช่า และสุดท้ายก็มาได้บ้านเช่าหลังหนึ่งครับ ซึ่งมันตรงกับโจทย์ก็คือว่ามันอยู่ใกล้สถานีเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง เมื่อคุณแพทรู้พิกัดแล้วว่าบ้านหลังนี้อยู่ตรงไหน ก็เลยเดินทางไปเพื่อตรวจสอบบ้านนะครับ แล้วก็จะได้วางแผนถูกว่าควรจะต้องทำตัวยังไง ควรจะต้องย้ายเข้ายังไง เมื่อไปเจอบ้านเนี่ย พบว่าบ้านหลังนี้อยู่สุดซอย บ้านหลังนี้เป็นบ้านค่อนข้างสภาพใหม่มากเลยนะครับ เป็นบ้านสองชั้น ตอนที่ยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย คุณแพทก็สังเกตว่าบ้านหลังนี้มันค่อนข้างจะใหม่มาก และด้วยค่าเช่าด้วยอะไรต่างๆแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะถูกเลยทีเดียว ตอนนั้นก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจนะครับ ว่าบ้านใหม่ขนาดนี้ทำไมถึงปล่อยให้เช่า ด้วยราคาที่มันถูกมาก คือย้อนไปประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย สามคนอยู่รวมกัน ตกค่าเช่าแล้วหารกันออกมาตกคนละห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองครับ หลังจากนั้นคุณแพทก็เลยเข้าไปตรวจสอบในตัวบ้าน พบว่าบ้านหลังนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าสภาพค่อนข้างจะใหม่ ชั้นล่างมีหนึ่งห้องนอน และชั้นบนก็จะมีสองห้องนอน โดยชั้นล่างเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะให้คุณหน่อยอยู่ และอีกสองคนก็จะนอนชั้นบน ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ชั้นหนึ่งครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าชั้นสองเนี่ยมันมีห้องด้านหน้ากับห้องด้านหลัง เมื่อขึ้นไปดูเนี่ย ห้องที่อยู่ด้านหลังพบว่ามีอักขระตัวใหญ่ๆคล้ายๆยันต์นะครับ ที่เขียนไว้เต็มประตูของห้องนอนเลย ซึ่งมันน่าแปลกก็คือว่าตัวยันเนี่ยมันถูกเขียนด้วยปูนขาว แล้วก็มันมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะเป็นยันแบบขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรแบบนี้นะครับ มันคือมันเต็มประตูเลย เมื่อคุณแพทเห็นแบบนั้น คุณแพทก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็อาจคิดว่าเป็นการทำบุญทำอะไรอย่างนี้ เพราะว่าส่วนตัวของคุณแพทเองเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อหรือว่าความกลัวอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากสักเท่าไหร่ ก็เลยให้น้องอีกคนหนึ่งอ่ะนอนห้องด้านหน้า ส่วนคุณแพทก็นอนห้องที่ประตูมียันนี่แหละครับ หลังจากวันนั้นก็มีการย้ายเข้าบ้านตามปกตินะครับ คืนแรกของการย้ายเข้าบ้าน คืนนั้นเป็นคืนที่อากาศหนาวมากครับ ทุกคนก็แยกย้ายกันนอนตามปกติ คืนนั้นหลับสนิทไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับ เข้านอนตอนหัวค่ำแล้วก็รู้ตัวอีกทีก็คือเช้าเลย แต่ปรากฏว่าตื่นมาตอนเช้าเนี่ย คุณแพทต้องตื่นมาเจอกับความสงสัยและความงงมาก ก็คือว่าเสื้อของตัวเองที่ใส่อยู่ตอนนอนน่ะ พอตื่นมามันกลับกลายว่าตอนนี้ตัวเองไม่ได้ใส่เสื้อ แล้วเสื้อของตัวเองเนี่ยก็คือไปกองอยู่มุมห้องอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งไม่ได้กองอยู่ธรรมดานะครับ เป็นกองแบบการพับเรียบร้อยเลย ซึ่งถ้ามองในหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย ในคืนที่อากาศหนาว คนเราก็จะไม่ค่อยถอดเสื้ออยู่แล้วถูกต้องไหมครับ แล้วก็รวมถึงว่าอ่ะสมมุติว่านอนละเมอแล้วถอดเสื้อจริงๆ ก็คือถอดเสื้อออกมาแล้วก็โยนไปในมุมห้องอีกฝั่งหนึ่ง แต่กลับกลายว่าเสื้อตัวเนี้ยมันไปถูกพับอย่างเป็นระเบียบ แล้วก็วางไว้ที่มุมห้อง ด้วยตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เลยหาคำตอบไม่ได้ ก็เลยปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป พอเข้าคืนที่สองครับ คืนนี้ก็แยกย้ายกันนอนตามปกติเหมือนเดิม แต่คืนนี้คุณแพทฝันครับ คุณแพทฝันว่าระหว่างที่นอนอยู่นั้นน่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดราตรีสีขาว เดินผ่านประตูเข้ามาในห้อง คือผ่านประตูที่มียันหน้าห้องนะครับ เข้ามาแล้วก็ยืนอยู่ปลายเท้า ในฝันเนี่ยผู้หญิงคนนั้นยืนจ้องคุณแพทอยู่พักหนึ่งเลยครับ คุณแพทก็เลยตัดสินใจถามไป ว่ามาทำอะไรเข้ามาได้ยังไง แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ได้แต่ยืนนิ่งๆ ไม่ตอบอะไร ถามอะไรไปก็ไม่ตอบ หลังจากนั้นคุณแพทก็ตื่นขึ้นครับ โดยจำความฝันนี้ได้ดี เพราะว่าตัวความฝันค่อนข้างจะชัดเจนมาก เหตุการณ์นี้เหมือนจริงเลย ตื่นเช้ามาก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะครับ จนคืนวันถัดมา คืนวันถัดมาเนี่ย ฝันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ คือมีผู้หญิงใส่ชุดราตรีสีขาว เข้ามาในห้อง มายืนอยู่ปลายเท้า ยืนจ้อง แล้วก็ไม่พูดอะไร สองวันผ่านมาเนี่ย ความฝันเนี่ยเหมือนกันเลย จนมาถึงวันต่อมาคือคืนวันที่สาม คืนวันที่สามเนี่ยคุณแพทก็ฝันอีกเหมือนเดิม คือมีผู้หญิง เดินเข้าประตูมา มายืนอยู่ปลายเท้า ยืนจ้อง คราวนี้ผู้หญิงคนนี้พูดครับ ผู้หญิงคนนี้พูดว่า ช่วยเอาเขาขึ้นมาหน่อย เขาว่าอยู่ใต้เตียง ของห้องชั้นล่าง แล้วคุณแพทก็สะดุ้งตื่นครับ ซึ่งเป็นช่วงเช้าพอดี ตอนนั้นคุณแพทเหมือนได้คำตอบครับ เลยรีบเดินลงไปหาคุณหน่อย แต่ปรากฏว่าเช้านี้เป็นเวรคุณหน่อยที่จัดรายการอยู่ คุณแพทไม่รอช้า ก็เลยรีบตรงดิ่งไปที่สถานี เพื่อบอกคุณหน่อยเกี่ยวกับเหตุการณ์ความฝันที่เกิดขึ้น โดยบอกว่าเนี่ยฝันอย่างเงี้ยติดกันมาสามคืนแล้ว เจอผู้หญิงคนนี้ และเขาก็มาบอกอย่างนี้ เมื่อคุณหน่อยได้รับรู้ความฝันของคุณแพทเนี่ย แล้วก็ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือ ก็เลยทิ้งรายการกลางคันเลยครับ รีบกลับมาบ้านเช่า พอกลับมาบ้านเช่าปุ๊บก็ตรงดิ่งมาที่เตียงตัวเอง ทั้งสองคนช่วยกันขยับเตียง ยกเตียงขึ้น แต่มันกลับกลายว่าใต้เตียงเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติเลย คุณแพทก็เลยบอกว่าแสดงว่าเขาอะอยู่ใต้ดินแน่เลย แต่คุณหน่อยก็ตอบมานะครับว่าแต่เนี่ยมันบ้านเช่านะ เราทำอะไรไม่ได้หรอก คุณแพทด้วยความร้อนใจก็เลยเดินไปหาบ้านฝั่งตรงข้าม ซึ่งบ้านฝั่งตรงข้ามเนี้ยจะเป็นคนที่คอยเก็บเงินค่าเช่าและก็ส่งให้เจ้าของบ้านที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็เลยไปขอเบอร์เจ้าของบ้านมา เพราะว่าเป็นคุณป้าคนหนึ่ง คุณแพทก็เลยโทรไปถามคุณป้าเจ้าของบ้าน ว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรกันแน่ แต่คำตอบที่ได้รับมาทุกคนก็พอรู้อยู่แล้ว ว่าเจ้าของบ้านก็ตอบว่าไม่มีอะไร บ้านหลังนี้ไม่เคยมีประวัติอะไรนะ เมื่อไม่ได้คำตอบ คุณแพทก็เลยลองถามคุณพี่ที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับ ว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรหรือเปล่า แต่พี่เขาก็เหมือนให้คำตอบอะไรไม่ได้มากเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็บอกว่าด้วยทำเลของหมู่บ้านตรงนี้มันเป็นที่ป่าช้าเก่า เพราะว่าข้างๆถัดไปก็จะเป็นพื้นที่ของวัดแล้ว ตอนนั้นเมื่อไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนอะไร คุณแพทด้วยความที่ไม่ค่อยกลัวอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ตามเรื่องต่อครับ แล้วก็ยังพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อ เวลาก็ล่วงเลยผ่านมาครับ จนมาถึงวันหนึ่ง คุณแพทจำได้ว่าวันนี้คุณแพทเพิ่งกลับจากบ้านที่ร้อยเอ็ดมา แล้วก็กลับมาที่สกลนคร โดยหน้าที่ของนักจัดรายการวิทยุเนี่ย ช่วงเวลาประมาณตีสี่เนี่ย คุณแพทต้องเข้าไปที่สถานี เพื่อเปิดเครื่องวอร์มไว้ เพื่อให้ตัวเครื่องมันร้อน แล้วก็สามารถจัดรายการได้ในเช้าวันถัดมา เมื่อกลับมาถึงสกลนครประมาณตีสามนะครับ แล้วตีสี่ต้องเข้าไปที่สถานี คุณแพทก็เลยกลับมาที่บ้านเช่าก่อน แล้วก็กะว่าจะเอนหลังสักหน่อยสักชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยเข้าไป เมื่อมาถึงห้องตัวเอง ปิดประตูแล้วก็กำลังจะล้มตัวลงบนเตียง เมื่อนั่งอยู่บนเตียงกลับกลายว่าตอนนี้ คุณแพทเหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันครับ คนหลายคนกำลังคุยกัน ด้วยความสงสัยว่าเสียงมาจากไหน คุณแพทก็เลยหันหลังไปดูตรงหน้าต่างที่อยู่บนหัวเตียงของตัวเอง ภาพที่เห็นทำให้คุณแพทตกใจมาก แล้วก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นนะคืออะไรกันแน่ คุณแพทเห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ผู้ชาย ผู้หญิง แล้วก็มีเด็กๆอีกสองสามคน นั่งอยู่ข้างนอกหน้าต่าง ยิ้มแล้วก็กวักมือให้ ตอนนั้นคุณแพทตกใจมากครับ รีบหันหลังกลับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองตาฝาดหรือเปล่า ระหว่างหันหลังก็ได้ยินเสียงพวกเขาคุยกันอยู่นะครับ คุณแพทเลยนึกภาวนาว่า เอาอย่างนี้ ถ้าเห็นจริงๆ และใช่จริงๆ หันกลับไปอีกรอบก็ขอให้อยู่ คุณแพทตัดสินใจหันกลับไปอีกรอบครับ และใช่ครับ พวกเขายังนั่งอยู่ตรงนั้น คุณแพทตกใจจนทำอะไรไม่ถูก รีบลุกออกจากห้อง วิ่งออกจากบ้านและตรงดิ่งไปที่สถานีทันทีครับ เมื่อไปถึงที่สถานี ก็นั่งควบคุมสติอารมณ์อยู่พักหนึ่ง คืนนั้นอยู่ที่สถานียันเช้าเลยครับ ไม่ได้กลับมาที่บ้านอีกเลย พอเช้ามีเพื่อนๆมาที่สถานี ถามคุณแพทว่าอ้าวทำไมเมื่อคืนถึงมานอนที่สถานีล่ะ ไม่ไปนอนที่บ้าน คุณแพทก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เจอทั้งหมดเนี่ยให้เพื่อนฟัง หลังจากวันนั้นอีก สองสาม วัน คุณแพทก็ได้กลับไปบ้านที่ร้อยเอ็ดนะครับ โดยกลับไปรอบนี้ก็เป็นการกลับบ้านไปตามปกติเพื่อเยี่ยมครอบครัว ระหว่างตอนที่อยู่ที่บ้านเป็นวันวันหนึ่ง วันนั้นจำได้เวลาประมาณสามทุ่ม คุณแพทกับเพื่อนกำลังนั่งเล่นหมากรุกอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน จากนั้นคุณแพทก็เห็นว่าพี่สาวเนี่ยอาบน้ำเสร็จ แล้วก็เดินขึ้นไปชั้นบน แล้วก็เดินเข้าห้องตัวเองไป ระหว่างที่นั่งเล่นหมากรุกกับเพื่อนอยู่นั้นน่ะ คุณแพทกับเพื่อนเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดราตรีสีขาว เดินหันหลังขึ้นชั้นบนตามพี่สาวไป ทั้งสองคนนั่งนิ่งเลยครับ เพราะไม่เชื่อสายตาว่าตัวเองเห็นอะไรอยู่ หลังจากนั้นพี่สาวก็ตะโกนลงมาครับ บอกแพท แพทขึ้นมาข้างบนเหรอ ทั้งสองคนก็นั่งนิ่ง ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงดี สุดท้ายคุณแพทก็ตอบกลับไปว่า เปล่าพี่ไม่ได้ขึ้นไป เมื่อพี่สาวเดินลงมา ก็เลยถามพี่สาวว่า ทำไมพี่สาวเห็นอะไรเหรอ พี่สาวบอกว่าเห็นอะไรไม่รู้ คล้ายๆกับคนแต่ใส่ชุดราตรีสีขาว เดินอยู่ข้างบนบ้าน ก็เลยตะโกนถามลงมาว่าแพทขึ้นมาข้างบนเหรอ ซึ่งจากการคาดการณ์ของคุณแพทคาดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่สกลนคร น่าจะตามคุณแพทไปถึงบ้านที่ร้อยเอ็ดเลย โดยคุณแพทก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คุณแม่ฟังนะครับ ตอนนั้นคุณแม่พอได้ยินเรื่องราวแบบนี้ ก็เลยให้พระที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยหลายองค์เลย ติดตัวกลับมาที่สกลนครด้วย คุณแพทกลับมาที่สกลนครก็ไม่เจอผู้หญิงคนนี้เลยนะครับ อยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นมีอยู่วันวันหนึ่งครับ วันนั้นเป็นคิวที่คุณแพทจะต้องเข้าไปจัดรายการที่สถานีประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่ม แต่ในวันนั้นน่ะช่วงประมาณเย็นๆ คุณแพทก็คือได้เอารถมาจอดข้างๆบ้าน แล้วก็ล้างรถนะครับ โดยข้างบ้านของคุณแพทเนี่ยมันก็จะตรงกับซอยอีกซอยหนึ่ง หลังจากนั้นพอล้างรถเสร็จช่วงหัวค่ำคุณแพทก็เลยเดินทางไปจัดรายการต่อที่สถานี วันนั้นมีน้องแฟนรายการคนหนึ่งครับได้โทรเข้ามาที่สถานีแล้วก็บอกคุณแพทว่า เออพี่แพท แฟนพี่แพทมาอยู่ด้วยเหรอ ตอนนั้นคุณแพทก็งงครับว่าที่น้องพูดเนี่ยมันหมายถึงอะไร คุณแพทก็เลยตอบไปว่าไม่ได้มีใครครับ ไม่ได้มีแฟนด้วย แต่น้องคนนั้นก็บอกว่าพอดีว่าช่วงเย็นน่ะหนูเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งผมยาว ใส่ชุดราตรีสีขาวอ่ะมาช่วยพี่ล้างรถอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงเลยนะ หนูก็ยืนมองจากหน้าต่าง คิดว่าอยากจะเห็นหน้าแฟนพี่แพท แล้วก็แฟนพี่แพทเนี่ยดีจังมาช่วยล้างรถด้วย ตอนนั้นคุณแพทได้ยินแล้วคุณแพทก็รู้สึกตกใจครับ แล้วก็เริ่มกลัวแล้ว เริ่มรู้สึกว่าตอนนี้มีวิญญาณตามอยู่แน่เลย น่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่ใต้บ้านหลังนี้ หลังจากนั้นไม่นานคุณแพทก็มีการต้องเปลี่ยนงานนะครับ ก็เลยได้ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ จนผ่านเวลามาประมาณ ห้าถึงหก ปี คุณแพทก็ยังได้มีโอกาสผ่านไปที่บ้านหลังนี้ ก็พบว่าบ้านหลังนี้ยังติดประกาศให้เช่าอยู่ แล้วก็ยังไม่มีคนมาเช่า ส่วนปริศนาก็ยังคาใจมาถึงทุกวันนี้ ว่ามีผู้หญิงอยู่ใต้บ้านหลังนั้นจริงหรือเปล่า และเหมือนว่าเขาอะต้องการความช่วยเหลือให้คุณแพทช่วยให้เขาออกมาจากใต้บ้านหลังนั้นให้ได้ และนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านในจังหวัดสกลนคร ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ยังไงก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกและความกลัวไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนที่จะลาจากกันไป ยังไงรบกวนทุกท่านช่วยกด Subscribe ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาช่องโพสต์คลิปใหม่ด้วย โดยทางช่องจะลงคลิปเป็นประจำทุกวันนะครับ รบกวนช่วยติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ได้รับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ